ครับวันนี้มาดูตู้บูสต์ไฟนะครับ Set Up Down อยู่ทุ่งนา ไฟฟ้า เนื่องจากมีการลากสายเกิน 300 เมตร ขึ้นไป แรงดันตกค่อมของไฟมันก็จะไม่พอนะครับ ใช้กับตู้เชื่อม ก็ไม่ได้ ไฟตกพูดง่าย เราใช้เครื่อง Set Up Down คือเครื่องบูสต์ไฟนะครับ รุ่นเก่า เราจะมาลองดูว่า สามารถต่อกับตู้เชื่อมทำงานได้ไหม เพราะปกติเสียบเลยเนี่ยจะเชื่อมไม่ได้นะครับ เพราะโหลดไม่พอ โอเค เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้รอลวดเชื่อมก่อนนะครับ Set Up Down รุ่นเก่าเก่ากึก